กำลังตามหาร้านเติมเกมอยู่หรือเปล่าครับ แอดขอแนะนำร้านนี้เลย ตุนมากับพอยต์บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ไม่ว่าจะเป็น Cabal อาร์ โอ วี Free Fire Valorant Genshin Impact และเกมอื่นอีกมากมายนะครับ เพียงแค่นำ ยู ไอ ดี ให้กับทางร้านครับผม คุณจะสามารถเติมเงินได้เลยนะสำหรับเกม Cabal ครับ สามารถรับสิทธิ์กิจกรรมได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นการเติมเงินผ่านเว็บไซต์ สนใจใช้บริการเนี่ยแอด Line ได้เลยครับที่แอดเติมไวจัดนะครับแอดเติมไวจัดต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปที่แอดใส่ไว้ได้เลยนะครับผมเติมเงินไว้ใจได้ที่ตุ่นมากับพอยต์ฝากด้วยนะครับผม
สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคครับณวันนี้เราอยู่กับ patch อัปเดตของวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกสิบห้า นะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะอ่าอีเวนต์แรกครับผม Lucky Draw นะครับ Lucky Draw เนี่ยอ่ามันมาวันนี้นะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง นี่แหละนะครับ แล้วก็หมดวันที่ ห้า มกราคม สิบเอ็ดโมงนะครับ รายละเอียดกิจกรรมเนี่ยเขาบอกว่าให้สะสมอักษรครับ ที่มีคำว่า X มัดนะ X มัดสองพันยี่สิบสาม ครับผม อ่า ให้ครบเพื่อนำมาแลก Lucky Draw Ticket ครับ ที่ใช้ในการแลกของรางวัลนะฮะเขาบอกว่าอักษร X M A เนี่ยหาได้จาก Lucky Draw ครับ แล้วก็เลขสอง เลขศูนย์ แล้วก็เลขสองอีกตัวหนึ่งนะครับ หาได้จาก Lucky Draw เหมือนกัน ส่วน S กับเลขสามเนี่ยหาได้จากแผนที่จาก Monster นะครับ แสดงว่าอาจจะต้องบอท map อ่ะ ซึ่งไม่รู้ว่ากำหนด map ไหม ถ้าเขาไม่เขียน map มาแสดงว่าน่าจะตกทุกแผนที่นะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะเขาบอกว่า อ่ะกิจกรรมเนี้ยจะแบ่งเป็นรอบนะครับผม รอบที่หนึ่งเนี่ยก็คือเก้าโมงนะครับ รอบที่สองเนี่ยคือบ่ายโมงนะครับ รอบที่สามเนี่ยคือหกโมงเย็นนะครับ รอบที่สี่คือสามทุ่มนะครับ แล้วก็รอบที่ห้าตอนเที่ยงคืนนะครับ อ่าเขาบอกว่าวันที่ยี่สิบสองธันวาเนี่ยหรือคือวันนี้นะครับ กิจกรรมครั้งแรกเนี่ยจะเปิดรอบแรกที่หกโมงเย็นนะครับ อ่า หลังจากนั้นจะเป็นเวลาปกติตามในตารางนะครับ อันนี้ตามที่แอดเข้าใจนะ คือกิจกรรมเนี่ย เวลามันมาเนี่ยมันจะมีเวลาประมาณ ห้า นาทีนะครับ แล้วเราเนี่ยจะต้องสุ่มพวกตัวอักษรพวกนี้นะครับ อ่า เพื่อที่จะมาแลกตั๋วนะครับ ตั๋วอันนี้นะครับ เพื่อที่จะมาแลกกล่องอันนี้แล้วเอามาสุ่มอีกทีนะครับ อ่ะ อันนี้ตามที่เข้าใจนะ อ่า แล้วก็ของที่อยู่ในนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยคุณจะเห็นว่ามีระยะเวลานะครับ แล้วก็ผูกมัด ไอ ดี นะครับ อ่ะ ทีนี้เราไปดูของที่ไม่มีไม่มีระยะเวลานะครับ แต่ยังผูกมัด ไอ ดี อยู่ก็จะเป็นพวกใบดัน อ่า ถ้าคุณสังเกตดูจะเป็นพวกใบดันทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าของที่น่าสนใจในนี้ นะครับ น่าจะเป็นพวกเคลือบนะครับ มันจะมี Enchant Core Ultimate นะครับ แล้วก็อ่า Superior Core Ultimate นะครับ แล้วก็มีพวกอ่า Perfect Core Ultimate บวกเจ็ดนะ แต่อันนี้แอดว่าไม่ได้ราคาเท่าไหร่ แล้วก็อันนี้นะครับอ่าคุมอาชิเดียมรอเสกแล้วก็ fighter เนี่ย มันบอกมันเขียนว่า Chaos Enchant นะครับ Chaos Enchant เนี่ย ไม่แน่ใจว่าเขาตี Chaos มาให้หรือเปล่านะครับ อ่า แล้วซึ่งไม่รู้ว่ามันเป็น Chaos เท่าไหร่ด้วยนะครับ สมมติว่าเขาตีมาให้นะ อ่า ไม่รู้ว่ามันเป็น Chaos เท่าไหร่นะครับเขาบอกเขียนมาแค่นี้นะครับ แล้วก็มีไบออฟขั้น high ครับผม Critical Rate นะครับ ซึ่งไม่บอกด้วยนะว่าเป็นอาวุธหรือชุดนะครับ อ่า แล้วก็ Magic Skill Amp ครับ แล้วก็ Sword Amp นะ เป็นของขั้น high ทั้งหมดนะครับ แล้วก็การแตกขั้นแดงครับ อ่า แล้วก็การแตก ดี วาย นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่เปลี่ยนประเทศนะครับ อันนี้จะเป็นเปลี่ยนชื่อนะครับ อันนี้จะเป็นซ่อมทองนะครับ อันนี้เป็น Perfect Core ครับ Perfect Core ขั้นขาวนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่ปลดกำไลซีน่านะครับ อันนี้จะเป็นที่ที่ปลดสร้อยงูนะครับ แล้วก็อ่าอันนี้จะเป็นที่สุ่มครับ ที่สุ่มเจาะนะครับ ที่สุ่มเจาะผูกมัด ไอ ดี อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็นผ้าคลุมพาราเดียมครับผม รอเสก fighter ครับ อ่า ไม่ได้ตี Chaos มาให้นะครับ แสดงว่าข้างบนเนี้ยไอตรงอาร์ชิเดียมก็อาจจะไม่ได้ตี Chaos มาให้เหมือนกันนะครับ แต่เขาเขียนว่ามันแค่ Chaos อัปเกรดได้เฉยๆประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็มีเจาะขาวนะครับผม แล้วก็มีการแตกขั้น ultimate ครับ มีมี Perfect Core ขั้น ultimate ด้วยนะครับ แล้วก็มีไบออฟอาวุธครับผมขั้นขาว Critical Rate นะครับ แล้วก็ไบออฟชุดขั้นขาว Magi Amp แล้วก็ Sword Amp นะครับไบออฟอาวุธขั้น ultimate ครับ Critical Rate นะ แล้วก็ไบออฟชุดอ่าขั้น ultimate นะครับ Magi Amp แล้วก็ Sword Amp แล้วก็การแตก Chaos ครับ แล้วก็เจาะเขียวนะครับ หรือเจาะ ultimate นั่นแหละ อ่ะ อันนี้คือของที่น่าสนใจประมาณนี้นะครับ ซึ่งกิจกรรมเนี้ยแอคคิดว่าไอตัวอักษร X M A สอง แล้วก็ ศูนย์ สอง เนี่ยหา ไม่ไม่รู้ว่าจะหายากหรือเปล่านะ เพราะว่ามันเป็นการสุ่มจากกิจกรรมนี้เลย แล้วกิจกรรมเนี้ยมาประมาณ ห้า นาทีนะครับ แบ่งเป็นรอบนะฮะ ไม่แน่ใจว่าออกยากหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าออกซ้ำๆกันบ่อยๆนี่น่าจะร้อนกันอยู่ เพราะว่าสุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ใช้ หนึ่ง ล้าน อย่าลืมนะ สุ่มหนึ่งครั้งใช้ หนึ่ง เอ็ม นะครับ ส่วน S กับสามเนี่ยไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เขียนว่าออกจาก map ไหน แสดงว่าน่าจะออกทุก map ขอแค่คุณบอท map ไว้ก็พอนะครับ อ่ะที่เหลือน่าจะต้องลุ้นกันหน่อยนะครับสำหรับคนที่อยากจะสุ่มกิจกรรมนี้นะฮะ อ่ะทีนี้ กิจกรรมต่อไปครับผมเป็นกิจกรรม Xmas Hunting นะครับอ่ะอันนี้นะครับอ่าเริ่มวันที่ยี่สิบสองนะครับหมดวันที่สี่มกราตอนเที่ยงคืนนะครับผมง่ายๆเลยก็คือมันจะให้ล่าบอสนั่นแหละนะครับบอสเนี่ยมีทั้งหมดสามตัวนะครับตัวนี้ก่อนเบสซันต้านะครับผมมันเกิดทุกสี่ชั่วโมงหลังจากถูกกำจัดนะครับเจอได้ที่บัดดี้ไอครับกรีนเดดอาทะเลทรายแล้วก็พอลักนะครับของที่น่าสนใจในนี้นะครับอาจะมีเป็นพวกอันนี้จะเป็นขนทองบวกเก้านะครับขนเงินบวกเก้าขนดำบวกเก้านะแล้วก็ที่เหลือที่เหลือในนี้เดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่งที่เหลือในนี้ไม่น่าสนใจแล้วนะครับมีประมาณนี้สำหรับเบซันต้านะอ่ะต่อไปก็คือ Cooper Snowman นะครับ Cooper Snowman เนี่ยเกิดทุกหกชั่วโมงหลังจากที่โดนกำจัดนะครับเราเจอได้ที่พอร์ลักครับผมฟอร์ดลูน่านะครับแล้วก็ลีกไซด์ครับผมแล้วก็ Forgotten Root นะครับอ่าอ่าของที่อยู่ในนี้ที่น่าสนใจก็จะมีตั้งแต่บูบวกสิบห้า สองลูนะครับอ่าไบออฟอาวุธขั้นแดงครับผมมี Sword Amp Magi Amp แล้วก็ Critical Rate นะครับอ่าแล้วก็ไอพวก costume แอดขอข้ามแล้วกันนะมีที่น่าสนใจจะเป็น charm นะครับอ่า charm supply บวกหกครับผมอ่า charm amber บวกหกนะครับอ่าประมาณนี้ไอ้จำไม่ได้ว่า charm emerald กับ charm ruby อ่ะมันบวกอะไรนะครับแต่ว่ามันได้บวกหกเหมือนกันนะฮะแล้วก็อ่าที่เหลือก็ไม่มีแล้วฮะอ่ามีประมาณนี้สำหรับ Cooper Snowman ส่วนตัวสุดท้ายครับผม Single Snowman นะอันนี้ cooldown แปดชั่วโมงหลังจากที่โดนกำจัดนะครับเราเจอได้ที่ Undead Ground ครับผมอ่ามูทัสมูทัสฟอเรสนะครับแล้วก็พอนทัสฟอรัมอ่าแล้วก็พอนต้าอินเฟอร์โนนะครับผมอันเนี้ยไฮไลท์เลยคือมัน drop ทหารรับจ้างกระต่ายนะครับเนี่ยทหารรับจ้างกระต่ายด้วยนะครับซึ่งน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ากระต่ายมันโกงนะฮะแล้วก็คนน่าจะต้องการเยอะนะครับสำหรับคนที่จะล่าไอ้ตัวนี้นะฮะซึ่งของที่ drop ในนี้จะมี อาร์ ดับเบิลยู บวกสิบห้า สองรูนะครับแล้วก็ไบออฟชุดนะครับผมขั้นแดงนะครับ Sword Amp Magi Amp Max Rate นะครับผมแล้วก็ไบออฟมอเตอร์ไซค์ขั้นแดงนะครับหรือไบออฟ อาร์ ดับเบิลยู นี่แหละนะครับ Sword Amp Magi Amp crit rate นะครับอ่าแล้วก็ที่เหลือครับผมจะมีขาด Guardian บวกสิบครับขาด Fighter บวกสิบขาดเสกบวกสิบนะคาเนเล่นบวกแปดครับ Talisman บวกแปดอู้ออก Talis บวกแปดด้วยนะทำไปเล่นไปนะอ่าแล้วก็ Perfect Call ครับ Perfect Call เจ็ด แปดนะครับของขั้นขาวแล้วก็ของขั้นแดงก็เจ็ดกับแปดเหมือนกันนะครับอ่ะที่เหลือก็พื้นๆนะครับประมาณนี้ อ่ะทีนี้เราไปกันที่ กิจกรรมต่อไปครับผมกิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมกล่องสุ่มเครื่องประดับนะครับ อ่า มาวันที่ยี่สิบสองนะครับแล้วก็ หมดวันที่ห้านะครับตอนเที่ยงคืน อ่าแน่นอนว่าเราจะเข้าไปสุ่มที่แรนดอมที่เดิมนะครับแล้วก็จะเป็นกล่องสุ่มเครื่องประดับ ซึ่งมันจะสุ่มตั้งแต่บวกสองนะครับ ยันบวกสิบห้า นะครับแล้วก็ในนี้มีการแตก Chaos มาด้วยนะครับหนึ่งอัน ถามว่าสุ่มอะไรมั่งครับผมมันจะสุ่มตั้งแต่ขนดำ ขนเงินนะครับขนทอง นะครับ แล้วก็ talisman ที่ยังไม่บวกวงเล็บว่ายังไม่บวกนะครับ อ่าแล้วก็ carnelian ครับผมแล้วก็ขาด guardian ครับขาด fighter ขาดเสกอ่าประมาณนี้ อ่ะทีนี้ครับผม กิจกรรมต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมนะครับมันจะได้เห็นภาพ อ่ะโอเคเราอยู่กันในเกมนะฮะกิจกรรมต่อไปเนี่ยจะอยู่ใน shop นะครับผมหน้า special ครับ Xmas Sale นะในเนี้ยจะขายของลดราคานะครับอ่าก็มีตั้งแต่พวก อันนี้จะเป็นผนึกนะครับเป็นผนึกอาวุธนะครับผนึก ผนึกแล้วก็ปลดเลยนะทั้งผนึกทั้งปลดนะครับก็มีทั้งอาวุธชุดมอเตอร์ไซค์นะครับผมแล้วก็มีของพวก costume ด้วยนะครับแล้วก็มีที่ดึง off ของพวก costume ด้วยนะครับอันนี้เป็น costume อันนี้เป็น costume มอเตอร์ไซค์เห็นไหมนะฮะอ่านี่มีทั้งหมดเลยแล้วก็ มีผนึก ดี วาย ด้วยครับผนึก ดี วาย ลดเหลือสี่ร้อย Force Gem นะฮะ อ่า ของปีกของอะไรก็มีนะครับอันนี้คือของลดราคานะครับแล้วก็ ชุด นะครับชุดซานต้าลดราคานะครับผมสามชุดนี้ นะครับแล้วก็อาวุธลดราคานะครับผมเนี่ยพวกนี้ยาวไปเลยนะเนี่ยยาวไปเลยของคริสต์มาสมาครบแล้วนะครับแล้วก็ อ่า costume มอเตอร์ไซค์ลดราคานะครับเป็นของ ทีมซานต้าแต่ว่าอันนี้อยู่ได้สามสิบวันนะ อ่ะอยู่ได้สามสิบวันนะครับมันไม่ใช่ถาวรนะฮะ อ่าแล้วก็ costume หัวลดราคานะครับ สามอันนี้ประมาณนี้ นะครับผม แล้วก็สัตว์เลี้ยงลดราคานะครับสามอันนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาไม่ได้บอกเหมือนเดิมนะครับก็คือ Random Box นะฮะ Palladium Boost สองนะครับผม Master นะฮะซึ่ง Master กาชาเนี่ยเหมือนเดิมครับมันมากับ Max สามครับผมอ่ามันมากับ Max สาม นะครับอันนี้จะเป็น top สุดที่ออกได้นะก็คือ Max สามแล้วก็มี แอม ในรู อ แอม สองรูนะครับผมและยังไม่จบแค่นั้นครับ เอ็กซ์ หก ครับ อ่า เอ็กซ์ หก ไม่พอครับเอาไปเลยครับ ดี วาย สิบห้า อ่า โคตรโหดนะบอกเลยว่าโคตรโหดแต่ไม่รู้ว่าในนี้สุ่มอะไรมั่งซึ่งแอดลองสังเกตคนที่เขาสุ่มแล้วมีครับม่วงในนี้ครับ มีครับม่วงในนี้นะแสดงว่า น่าจะมีครับม่วงเน่าในนี้เยอะด้วยนะครับแบบว่าใส่ออฟดูดเลือดมานะครับซึ่งใครเคยสุ่มก็น่าจะรู้กันว่ามีออฟดูดเลือดในนี้ด้วยนะเอาเรื่องจัดนะ อ่ะถ้าใครอยากจะสุ่มก็ลองสุ่มก็ได้ครับครั้งละหนึ่งร้อยหกสิบเพชรเนาะสิบครั้งก็ หนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับประมาณนี้ โอเคครับผมแล้วก็ ไปเช็คในเจเขียวมานะครับเจเขียวปรับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วไม่เป็นสนามบอลแล้วนะครับ อ่าโล่งตา นะครับบอกเลยว่าโล่งตาตอนที่ มันจะเป็นสนามบอลเนี่ย เดินยากมาก นะฮะเดินยากมากกว่าเราจะไปถึงหน้ากรง เออเอาออกไปก็ดีนะอ่าโอเคถือว่าดีนะครับแล้วก็ quest ที่ bug อยู่นะครับเลเวลแปดสิบสอง อาจจะแก้แล้วอันนี้เอสไม่ได้เช็คนะครับเพราะเอสไม่มีตัวเด็กอ่าที่เลเวลน้อยขนาดนั้น นะครับถ้าใครยังเจอ bug อยู่นะครับพิมพ์คอมเมนต์ลงมาแล้วกัน นะแล้วก็ใครเจออะไรอีกที่เขาไม่ได้บอกมาเนี่ย พิมพ์คอมเมนต์ลงมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวแอดรวบรวมข้อมูลให้ถ้ามันเยอะจริงๆนะเหมือนกับรอบที่แล้วนะครับผมโอเคครับก็ วันนี้นะครับอัปเดตสุดท้ายของปีนี้นะครับก็มีเท่านี้เลยนะครับผมเดี๋ยวอัปเดตครั้งต่อไปเราเจอกันในปีหน้าละนะครับโอเคครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนด้วยครับผมเป็นกำลังใจแอดมากเลยนะฮะและอย่าลืมไป add Line Official ของเกม CabalMobile ครับมีแจกของทุกเดือนนะฮะแล้วก็ใครอยากจะเติมเกมครับไปเติมเกมมาได้ที่ตุ่นมากาพอยต์นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันโอเคครับ วันนี้มีเท่านี้แล้วฮะบ๊ายบายทุกคน